สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสะใภ้แม่กินนะคะ จะมาทำไก่ผัดขิงนะคะ อันนี้เนื้อไก่ค่ะ หั่นกระเทียมนะคะ นี่ขิงค่ะ อีโต้ใหญ่ ทำงานดีเนาะ ใส่กระเทียมเยอะๆ หอมอร่อย
ขิงชิ้นใหญ่ไปไหม
มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันงาค่ะ
ขวดพอดี ขวดพอดี
อืม พอดีเลย ไก่ผัดขิงน้ำมันงา ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมเยอะๆ กินเยอะๆ หอมอร่อย เปิดไฟค่ะ กลับมาจากไทยครั้นี้ อาหารมื้อแรก
ใส่ซีอิ๊วดำเลยค่ะ
ซีอิ๊วดำ
เติมน้ำลงไป ค่ะเราก็อบให้สุกก่อนนะคะ
ประมาณยี่สิบนาที
ฝาปิด ยี่สิบนาที
ใกล้สุกแล้วนะคะ ซอสหอยค่ะ อันนี้ ผงชูรส
ขาดไม่ได้เลย
น้ำตาลทรายนิดหน่อย อร่อยอยู่แล้วน้ำมันงา ใส่เกลือหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ใส่ใบต้นหอมนะคะ สุกแล้ว โอเคตักใส่ถ้วยกันเลย
โอ้ยข้าวสวยร้อนๆเนาะ อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ อร่อยไม่ต้องบอกใครค่ะ นี่ค่ะ